ก็สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่าน วันนี้ท่านอยู่กับรายการธรรมะคือธรรมชาตินะครับ วันนี้ผมจะมาสปอยพระสูตรนะครับ มาเล่าเรื่องพระสูตรที่ยาวๆย่อให้เหลือแค่นี้ เพื่อที่จะ มีความเข้าใจง่ายนะครับ เราไม่ต้องไปอ่านพระสูตรที่ยาวๆหรือฟังพระสูตรยาวๆให้เสียเวลานะครับ มาฟังผมสปอยได้เลยนะครับ วันนี้จะเป็นเรื่องของพระเจ้าปายาสินะครับ ปายาสินี้อยู่เล่มที่สิบมั้งครับ ตอนท้ายๆเล่ม พระเจ้าปายาสิเนี่ย ครองเมืองเสตัพยะนะครับ อยู่ที่แคว้นโกศลนะครับ ก็เป็นเมืองขึ้นนะครับ เป็นเมืองขึ้นของพระเจ้าปเสนชิตนะครับ แกรวย เรื่องของเรื่องแกรวย แกขี้เหนียวด้วยแหละ แก คงไปทำคุณงามความดีอะไรไม่รู้แต่ว่าพระเจ้าปเสนชิตโกศลเนี่ยประทานปูนบำเหน็จรางวัลให้เป็นสัตว์เป็นอะไรเยอะแยะเลยนะครับ ช้างม้าโอควายนี่เพียบ แต่ว่าแกเป็นคนขี้เหนียวไม่ทับทาน จนวันหนึ่งพระกุมารกัสสปะ ได้เดินทางมาที่เมืองนี้ แล้วก็พาคณะเหล่าสงฆ์พักอยู่ที่ ป่าไม้สีเสียดนะครับ ซึ่งอยู่ทางด้านเหนือ ชาวบ้านชาวเมืองก็พากันนะครับ ไปดูพระอรหันต์ เพราะว่าไปชื่นชมนะครับ ไปทำบุญไปทำอะไรอย่างเงี้ย พระเจ้าพระเจ้าปายาสีเห็นอย่างนั้น ก็บอกว่าโอ้ เรียกพ่อบ้านมาพ่อบ้านพ่อบ้าน เขาไปทำอะไรกันวะโอ้เขาไปทำบุญกับพระอรหันต์ครับ พระเจ้าปายาสีก็อุทานมาเลย โอ้ชาวบ้านพวกนี้ถูกหลอกแล้ว พระพวกนี้ไม่ทำการทำงาน เอาเรื่องนรกสวรรค์ มาหลอกให้คนไปทำบุญนะครับ อืม ตัวเองไม่ทำอะไรสบายเลย แกมีความเชื่อว่า นรกสวรรค์ไม่มีนะครับ บุญบาปไม่มี แล้วก็ผีไม่มีนะครับ เทวดาไม่มีอะไรพวกนี้นะครับ แกก็เลยแบบจะไป ไปยกวาทะนะครับ ไปสนทนากับ พระกุมารกัสสปะนะครับ เพื่อ ให้พระกุมารกัสสปะนี้ยอมแพ้นะครับ แกก็เก่งพอควรอยู่นะครับ พอพระเจ้าปายาสีไปถึงนะครับ ก็สนทนาทักทายกัน ตามปกตินะครับ แล้วก็ประกาศตัวเองเลยครับพระเจ้าคือพระเจ้าปายาสิไม่เชื่อนรกสวรรค์ บุญบาปไม่มีเทวดาไม่มีผีไม่มี เออ พระกุมารกัสสปะก็ถามว่า ดวงจันทร์ดวงอาทิตย์น่ะ อยู่ในโลกนี้หรือโลกหน้า เป็นเทพเป็นเทวดาหรือว่าเป็นมนุษย์ พระเจ้าปายาสีก็ตอบว่า ดวงจันทร์ดวงอาทิตย์เนี่ยอยู่ ในโลกหน้าแล้วก็เป็นเทพนะครับ ประโยคนี้ฟังแล้วอาจจะสับสนนะครับ อันที่จริง ถ้าเป็นดวงจันทร์ดวงอาทิตย์เราก็เห็นอยู่ว่า นะครับอยู่ในโลกนี้นะครับแล้วก็เป็นดวงอาทิตย์นะครับไม่ใช่ทั้งเทพไม่ใช่ทั้งคนนะครับที่พระกุมารกัสสปะตรัสนั่นก็คือที่พูดมาก็คือว่าพระจันทร์พระอาทิตย์นี่เป็นเป็นเทพนะครับเป็นเทพที่อาศัยอยู่ในดวงจันทร์ดวงอาทิตย์นะครับ พระเจ้าปายาสีได้ยินอย่างนั้นก็ ก็ตอบว่าน่าเชื่อถือน่าเชื่อถือแต่ว่าข้าพเจ้าก็ยังไม่เชื่อหรอกอืมเพราะ ญาติพี่น้องข้าพเจ้าเนี่ยเออเขาเป็นคนดีรักษาศีล เออเวลาใกล้ตายเนี่ยผมก็ไปบอกกับเขานะว่า ถ้าท่านตายแล้วเออไปเห็นนรกไปเห็นสวรรค์ให้กลับมาบอกหน่อยอ๋อสุดท้ายแล้วก็ไม่มีใครกลับมาบอกเลย อืม แกเป็นคนญาติพี่พี่น้องข้าเป็นคนไม่ดี ยังไงเขาก็ต้องลงนรกพอลงนรกไปให้กลับมาบอกหน่อยว่ามันมีจริงอืม พระกุมารกัสสปะก็ตอบว่า คนที่ทำไม่ดีตกนรกไปอ่ะ จะถูกนายนิรยบาลนะครับจับล็อกตัวไว้เลยเขาไม่ให้มานะครับ อุปมาก็เหมือนกับพระราชานะครับ ที่จับโจรมาได้แล้วโจรขอกลับบ้าน ไปบอกลาพ่อแม่บอกลาเมียอะไรอย่างเงี้ยนะครับใครจะให้ไปล่ะครับใช่ไหมครับ อืม พระเจ้าวาเจ้ายาสีก็บอกว่าเฮ้ย มีเหตุผลพระคุณท่านมีเหตุผลแต่ข้าพเจ้าก็ไม่เชื่อหรอกเพราะ ญาติพี่น้องข้าพเจ้าที่เป็นคนดีเออ ถือศีลอืม แต่ว่าถือศีลเป็นคนดีนี่คือยกเว้นข้อห้านะครับ ตัวนี้ฟังดีๆนะครับ คนดี ตรงนี้จะยังกินเหล้านะครับ พอกินเหล้านี่ก็คือได้ไปเกิดบนสวรรค์นะครับแต่ว่า พระเจ้าปายาสีก็บอกว่าถ้าไปเกิดบนสวรรค์ให้กลับมาบอกหน่อย พระกุมารกัสสปะท่านก็บอกว่าอุปมาเหมือนกับคนตกบ่อส้วมบ่อขี้นะครับบ่อคูด อาบน้ำแต่งตัวเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วจะให้เขามาโดดลงบ่อส้วมเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้นะครับไม่มีใครเขาอยากลงมาหรอกครับโลกมนุษย์ก็เหมือนกันนะครับโลกมนุษย์นี้เป็นที่รังเกียจของเทพของเทวดานะครับ ท่าน มันก็เหมือนกับเขากินมนุษย์นะครับมันมันแรงนะครับมันเหม็นเหมือนกับเราเหม็นขี้เหม็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ การการที่บอกว่าโอ้โห ทรงเจ้าเข้าทรงนะครับเทพนั้นเทพนี้มาลงนะครับท่านอย่าไปเชื่อครับ เทพเขาไม่มาหรอกครับมันมีแต่พวกผีชั้นต่ำๆนะครับที่เข้ามา เออ ก็อุปมาก็ประมาณนั้นนะครับ อืม แล้วก็ พระเจ้าปายาสิก็บอกว่าเฮ้ยน่าเชื่อถือมีเหตุมีผลแต่ข้าพเจ้าก็ยังไม่เชื่อเพราะ นะครับญาติพี่น้องข้าพเจ้า ที่ เป็นคนดีถือศีลห้านะครับเหล้าก็ไม่กินนะครับสมควรที่จะได้ไปเกิดบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์อืมแต่เขาเหล่านั้นตายไปแล้วก็ไม่กลับมาบอกข้าพเจ้าเลยอะไรอย่างเงี้ย พระเจ้าพระกุมารกัสสปะท่านก็บอกว่ามันมาไม่ได้เพราะว่าเวลามันต่างกันนะครับ หนึ่งวันบนโลกสวรรค์หนึ่งวันบนดาวดึงส์เนี่ย จะ มีเวลาเทียบกับโลกนี่คือหนึ่งร้อยวันนะครับเอ้ยหนึ่งร้อย หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยปีเออใช่หนึ่งร้อยปีนะครับถ้าไปพัก อยู่บนสวรรค์สักสามวันอย่างเงี้ยโลกเราก็ผ่านไปสามร้อยปีอย่างเงี้ยก็คือว่าพระเจ้าปายาสิก็คือ สวรรคตแล้วนะครับ ก็คือมาไม่ได้ พระเจ้าปายาสิก็บอกว่าอืมมีเหตุผลมีเหตุผล แต่ข้าพเจ้าก็ยังไม่เชื่อหรอก เพราะ ข้าพเจ้าเคย เคยแบบจับนักโทษนะครับที่ปองร้ายข้าพเจ้าเนี่ย จับมัดมือมัดแขนยัดใส่หม้อ ปิด เอาหนังหนังสัตว์เนี่ยมัดปากหม้อปิดแล้วก็ยกไปตั้งไฟนะครับ พอตั้งไฟเสร็จค่อยๆแกะออกมาดู ว่ามันจะเห็นไหม วิญญาณนะครับ ภาษานั้นเขาเรียกชีวะนะครับก็คือวิญญาณนะครับวิญญาณมนุษย์ที่มันออกไปมันมีไหม สุดท้ายข้าพเจ้าก็ไม่เห็นนะครับ พระกุมารกัสสปะท่านก็บอกว่าอุปมาว่า พระเจ้าปายาสีเนี่ยท่านเคยนอนหลับไหมนอนหลับฝันนะอืม ก็บอกว่าเคยข้าพเจ้าเคยนอนหลับฝันกลางวันนะครับอยู่ในสวนอย่างเงี้ยคนที่อยู่ พระกุมารกัสสปะก็บอกว่าคนที่อยู่รอบกายท่านนะที่คอยดูแลท่านนะตอนท่านหลับนะเห็นชีวะของท่านออกไปไหม เพราะว่าคนที่หลับฝันเนี่ยเขาจะเชื่อกันว่าจิตมันออกไปนะครับจิตนี่คือออกจากร่างไปฝันนะครับ ก็คนใกล้ๆเขาก็มองไม่เห็นนะครับภาษาคน คนยังไม่ตายยังไม่มีใครเห็นเลยแล้วคนตายต้มอยู่ในหม้อ จะมีใครเห็นจิตวิญญาณไหม พระเจ้าปายาสีก็บอกว่าน่าเชื่อถือแต่ก็ ไม่เชื่อหรอกอืมโอ้โห ต่อมา พระเจ้าปายาสีก็เถียงอีกว่า เอานักโทษเนี่ยนะครับมารัดคอ ทำให้ตายนะครับก่อนรัดคอก็คือเอาไปชั่งบนตาชั่งนะครับแล้วก็รัดคอให้ตายนะครับ แต่สุดท้าย ถ้าวิญญาณออกไปนะครับมันก็จะทำให้ตาชั่งเนี่ยเบาลงนะครับ แต่คือความเป็นจริงคือรัดคอตายแล้วตาชั่งหนักขึ้นอีกนะครับ ทำไมมันเป็นเช่นนั้นล่ะเออมันไม่มีอะไรออกไปเลยอ่ะ อืม พระพระกุมารกัสสปะก็บอกว่าร่างกายที่มีไออุ่นเนี่ยมีความร้อนเนี่ย มันจะเบากว่าร่างกายที่ไม่มีไออุ่นเหมือนกับก้อนเหล็กร้อนนะครับเหล็กแดงแดงเราเผาก้อนเหล็กกลมๆนั่นเดียวไปชั่งนะครับ มันก็จะได้น้ำหนักหนึ่งกิโลนะครับแต่ถ้าให้เหล็กนั้นเย็นตัวลงนะครับมันก็จะหนักขึ้นเป็นโลหนึ่งขีดอะไรอย่างนี้นะครับ คนตายมันมีไออุ่นนะครับมันก็เป็นคล้ายๆแก๊สนะครับที่มัน มันตามหลักเดินเทอร์โมไดนามิกนะครับ ก็พระเจ้าปายาสีก็บอกว่าอุ้ยมีเหตุมีผลนะท่านพระคุณเจ้าแต่ว่าข้าพเจ้าก็ไม่เชื่อหรอกเพราะว่า ข้าพเจ้าเคยนะครับเอา นักโทษเนี่ย มาฆ่าแบบ ไม่ให้เจ็บช้ำไม่ให้ผิวพรรณไม่ให้ร่างกายบอบช้ำไม่ให้มีแผลมีอะไรเลยนะครับคงจะประมาณว่าเอาหมอนอุดปากประมาณนี้นะครับ อืมพอตายลงก็พอใกล้ตายนะครับก็ให้ ก็พยายามดูนะครับพลิกดูซ้ายขวาหน้าหลังจับยืนจับคว่ำจับห้อย เพื่อที่จะดูว่าวิญญาณมันออกตรงไหนนะครับเผื่อแบบ ออกไปแบบทางที่เราไม่เห็นนะก็ดูแต่ว่าสุดท้ายมันก็ไม่มีวิญญาณออกไปนะครับ ท่านพระกุมารกัสสปะท่านก็อุปมาเปรียบดัง คนที่เดินเข้าไปในกลางหมู่บ้านช่วงดึกๆหน่อยนะครับคนเขาหลับเขานอนกันหมดแล้วก็เป่าสังเสียงสังนี่คือเป็นเสียงที่ไพเราะมากนะครับ ก็คนไม่เคยได้ยินเสียงสังนะก็ออกกันมาดูเสียงอะไรเนาะไพเราะมากเลย แต่ว่าออกมาก็มาเจอสังที่ชายหนุ่มเขาวางไว้ตรงตรงกลางถนนนะครับก็คิดว่าเอ้ยเสียงมาจากสิ่งนี้แน่นอนเราไม่เคยเห็นก็พลิก สังดูคว่ำสังดูพิจารณาทำทุกอย่างเพื่อให้สังนั้นเกิดเสียงนะครับ ก็ ไม่เกิดเสียงจนกระทั่งชายหนุ่มนะครับเอาสังไปเป่าจึงเกิดเสียงนั่นก็หมายความว่าการที่จะหาวิญญาณโดยการทำให้ให้ตายนะครับดูว่าวิญญาณมันจะออกไปทางไหนมันเป็นวิธีการที่ผิด เหมือนกับร่างกายกับจิตนะครับมันทำงานร่วมกันนะครับถ้าขาดสิ่งไหนสิ่งหนึ่งไปมันก็ไม่มีนะครับ ก็ท่านก็อุปมาอย่างนั้นนะครับ ก็พระเจ้าประเสนเอ้ยพระเจ้าปายาสิก็บอกว่าอืมมีเหตุผลนะแต่ข้าพเจ้าก็ยังไม่เชื่อหรอก นะครับเพราะข้าพเจ้าเคยเอานักโทษเนี่ยมา เฉือนเนื้อออกทีละนิดทีละนิดนะครับลอกหนังเอาเอ็นออกเอาเนื้อออกค่อยๆออกออกทีละส่วนละส่วนนะครับเพื่อ ว่าวิญญาณเพื่อจะหาว่าวิญญาณมันอยู่ตรงไหนนะครับชีวะ นะครับ แต่สุดท้ายเอาออกหมดทุกอย่างก็ไม่เจอนะครับสิ่งที่เป็นชีวะนะครับที่จะไปเกิดในชาติหน้าโลกหน้าเลยพระคุณเจ้า เนี่ย พระกุมารกัสสปะนะครับท่านก็อุปมานะครับ เหมือนกับ ที่พวกชฎิลบูชาไฟนะครับเป็นพวกฤาษีบูชาไฟอยู่ในป่าอย่างเงี้ยวันหนึ่งท่านไปเก็บลูกเลี้ยงมานะครับเป็นลูกชายเก็บลูกเลี้ยงมาท่านก็สอนทุกหมดทุกอย่างนั่นแหละวันหนึ่งท่านมีธุระออกไปข้างนอก ก็บอกลูกชายว่าอย่าให้ไฟดับนะอืม ลูกชายแกก็เล็กๆเนาะคงจะประมาณปหนึ่งปสองนี่แหละ นะครับ ลูกชายแกมัวแต่เล่น แล้วก็ไฟก็ดับนะครับ ลูกชายก็ตกใจกลับมาพ่อด่าแน่นอน ก็เลยแบบเฮ้ยเอาไงดีอะเดี๋ยวเราต้องก่อไฟขึ้นมาใหม่พ่อไม่รู้แน่นอนว่างั้น แต่ว่าวิธีการก่อไฟของชายหนุ่มก็คือเอาไม้แห้งสองอันนะครับมาผ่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 าแกคงไม่ได้สังเกตที่พ่อก่อไฟนะผ่าผ่าผ่าแล้วก็เอาไปบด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 นะครับแล้วก็ไปปล่อย ตามลมไปนะครับสุดท้ายก็ไม่มีไฟเกิดขึ้นนะครับ ก็ท่านก็พระกุมารกัสสปะท่านก็บอกว่าการหาวิญญาณแบบนั้นมันเป็นการหาที่ผิดนะครับ การแสวงหาไฟที่ผิดวิธี มันก็เลยทำให้ไม่เกิด เห็นเห็นวิญญาณได้นะครับ ก็ พระ พระปายาสีก็บอกว่าน่าเชื่อถือนะอืม แต่ว่าข้าพเจ้าก็ ก็ยังไม่เชื่อหรอก นะครับ ก็ พระกุมารกัสสปะท่านก็ยกอุปมามาหลายอย่างนะครับก็บอกว่าพระเจ้าปายาสีโยมจงเชื่ออาตมาเถอะจงเปลี่ยนความคิดเห็นนั่นเถอะ อืม ก็ พระเจ้าปายาสีก็บอกว่า จะให้ข้าพเจ้าเปลี่ยนได้ยังไงอืมคนทั่วไปพระเจ้าปเสนทิโกศลก็ รู้อยู่ว่าข้าพเจ้าเป็นคนเชื่อแบบนี้ นะครับถ้าวันหนึ่งข้าพเจ้าเปลี่ยนความเชื่อไปเงี้ยคนพวกนั้นก็จะบอกดูหมิ่นข้าพเจ้าอะไรอย่างเงี้ย พระกุมารกัสสปะก็เลยเทศสอนนะครับอุปมา มีกองเกวียนกองหนึ่งนะครับ ออกจากบ้านเพื่อไปขายของนะครับแต่ว่าไประหว่างทางก็คือ อาหารเริ่มร่อยหรอแล้วก็แบ่งออกเป็นสองกองนะครับกองหนึ่งให้เป็นแนวหน้าออกไปค้นหาทางก่อนว่ามันมีอาหารมีอะไรไหม นะครับ แต่ว่ากองเกวียนกองแรกอ่ะ ไปเจอชายหนุ่มนะครับผิวดำผมหยิกตาแดงนะครับอืมเดินผ่านมาบอกว่า ข้างหน้ามีน้ำมีอาหารมีฝนตกดี ท่านจงทิ้งอาหารและเสบียงของท่านเถิด กองเกวียนท่านจะได้ไปถึงที่นั่นไวๆนะครับ พอไปถึงเกิดอะไรขึ้นครับน้ำไม่มีครับแห้งแล้ง พอแห้งแล้งก็ไม่มีน้ำกินช้างม้าวัวควายก็ขาดน้ำนะครับก็หมดเรี่ยวหมดแรงสุดท้ายยักษ์นะครับ มาจับกินนะครับ ก็ ยักษ์นะครับยักษ์ ยักษ์กินคนนะครับในพระไตรปิฎกกล่าวไว้ชัดเจนนะครับว่ายักษ์กินคนแต่ทุกวันนี้ไม่รู้ยักษ์ไปไหนหมดนะครับ พอมากองเกวียนกองที่สองนะครับถึงเวลาก็เดินทางตามไปนะครับ ก็ ไปถึงก็ไปเจอชายคนเดิมนะครับ ตัวสีดำตาสีแดงนะครับผมหยิกๆนะครับ ดูแล้วมันก็ไม่น่าเชื่อถือเยอะนะครับมันมันดูแล้วไม่น่าจะใช่คนด้วยซ้ำนะครับก็เลยบอกว่า เราไม่ต้องเชื่อคนคนนี้นะเขาที่เขาบอกว่าข้างหน้ามีน้ำมีอาหารนะเออเพราะว่าคนนี้ไม่ใช่ญาติเราเออ เราเก็บเสบียงของเราไว้นะก็เดินทางไปนะครับก็ถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพนะครับ ก็ หมายความว่าการที่เราไปเชื่ออะไรที่ผิดๆเนี่ยนะครับเป็นมิจฉาทิฏฐิบุญบาปไม่มีสวรรค์นรกไม่มีเนี่ยมันทำให้เราเกิดความชิบหายนะครับ เนี่ย ท่านจงเปลี่ยนเปลี่ยนทิฏฐิเถิดพระกุมารกัสสปะท่านบอกนะครับก็พระเจ้าปายาสิก็ไม่ยอมเปลี่ยนนะครับ พระเจ้าพระอา พระอรหันต์นะครับ พระเจ้าพระกุมารกัสสปะท่านก็ยกอุปมาขึ้นมาอีกนะครับเปรียบเหมือนกับ มีคนคนหนึ่งเนี่ยเลี้ยงหมูอยู่ที่บ้านนะครับอินเดียเขาเลี้ยงหมูแต่ก่อนนะเขาจะมี มีอาหารหมูก็คือเป็นคูถนะครับก็คือเป็นอุจจาระนะครับ แต่ไปถึงหมู่บ้านหลังหนึ่งเป็นบ้านร้างนะครับคนไม่อยู่แล้วแต่ว่าไปเจอขี้แห้งนะครับ เขา ใส่ กระสอบใส่ถุงปุ๋ยไว้นะครับ แกก็แบกกลับบ้านมาโชคดีหลายได้ อาหารหมูกลับบ้านนะครับ เดินผ่านมาเขาก็ถามอะไรนั่นนะแบกอะไรมาหนักๆนะบอกว่าอาหารหมูคูถแห้งอืมโอ้ยท่านจงทิ้งไปเถอะเออ ท่านจะเอาไปทำอะไรเอาไปเลี้ยงหมูอืมเอามาเอาเนี่ยข้าวสารเนี่ยเออเอาข้าวสารเราไปดีกว่าเอาลำเราไปดีกว่าท่านเอาทิ้งไปเถอะแต่ว่าชายคนนั้นโอ้ยผมแบกมาตั้งไกลแล้วครับผมแบกมาตั้งไกลแล้ว ผมไม่เอาหรอกผมจะเอาตัวนี้นะครับ แกแบกมาสุดท้ายฝนตกนะครับ นะครับคูถแห้งนะครับมันก็เปียกฝนแล้วก็ละลายเต็มตัวนะครับ กลับไปถึงบ้าน ก็มีแต่ความ เน่าความฉิบหายนะครับก็ ก็บอกให้พระเจ้าปายาสิเปลี่ยนความคิดเถิดโยมโยมอย่าถือไว้เลยไอ้ความคิด บุญไม่มีบาปไม่มีนะมันเปรียบเหมือนกับขี้แห้งนี่แหละ มันไม่ได้นำประโยชน์นำความสุขมาสู่พระองค์เลย อืม พระเจ้าปายาสิก็ผมผมไม่เปลี่ยนหรอกพระคุณท่านอืม พระกุมารกัสสปะท่านก็ยกอุปมาอีกนะครับเหมือนกับนักเลงสกานะครับเล่นกันสองคนนะครับเล่นกันแต่ว่า เออผมผมออกตัวก่อนผมไม่รู้ว่าสกาคืออะไรเขาเล่นกันยังไงนะครับแต่ว่าว่าตามพระสูตรนะครับก็คือว่าฝ่ายหนึ่งเล่นชนะตลอดโคตรเก่งนะครับ แต่ว่าเล่นทีไรก็กินเบี้ยทุกทีเลยนะครับ ก็ คนฝั่งแพ้ก็ เฮ้ยเอางี้ดีกว่ามันชอบกินเบี้ยใช่ไหมเอายาพิษนะครับทาใส่เบี้ยอ่ะแล้วก็ชวนมาเล่นอีกพอเล่นอีกปุ๊บ ชายคนคนที่ชนะคนแรกก็เราจะกินเบี้ยก็บอกว่าเบี้ยนี้ผมใส่ยาพิษนะเออ แต่ว่าด้วยทิฏฐิ มานะเออชนะกูต้องกินเบี้ยนะครับ รู้ว่ามียาพิษแต่ก็ต้องกินครับเออเพราะว่า เออมันเป็นเอกลักษณ์นะครับคล้ายๆเตะบอลชนะเตะบอลเข้าโกลแล้วก็ต้องทำสัญลักษณ์อะไรบางอย่างนะครับเพื่อบ่งบอกอะไรเงี้ยนะครับแกก็กินเข้าไปสุดท้ายก็ ตายนะครับก็เหมือนกับ การที่ถือมิจฉาทิฏฐินะครับ ก็คือว่ารู้ ว่ามันไม่ดีมันไม่มีประโยชน์ไม่มีไม่นำพาซึ่งความสุขมาสู่ตัวเองเลยแต่ว่าก็ยังไม่ยอมเปลี่ยนนะครับ พระเจ้าปายาสีก็ ไม่ยอมเปลี่ยนความคิดครับ ก็ พระกุมารกัสสปะท่านก็ยกอุปมาอีกอุปมาหนึ่งนะครับก็เหมือนกับมีคนสองคน เดินทางออกจากบ้านไปนะครับไปเจอ เปลือกปอนะครับต้นปอที่เขาแช่น้ำไว้แล้วเขาลอกเปลือกทิ้งไว้นะครับยังไม่เป็นป่านหรอก ก็พากันเฮ้ยเราโชคดีแล้วเออไม่มีเจ้าของอะไรอย่างเงี้ยเราเอาเปลือกปอเนี่ยกลับบ้านเราดีกว่าไปใช้ประโยชน์นะครับ พอแบกมา ในระยะทางที่ไกลระดับหนึ่งนะครับ ก็มาเจอป่านนะครับป่านคือปอที่เขาฟอกแล้วนะครับ เจอป่านเพื่อนก็บอกว่าเฮ้ยทิ้งเปลือกปอดีกว่าเรามาเอาป่านเพื่อนก็บอกว่าเฮ้ยไม่ทิ้งกูแบกมานานแล้วอืม พอเพื่อนเปลี่ยนเอาเป็นป่านไปนะครับ จนเดินทางไปอีกนิดนึงก็ไปเจอนะครับไปเจอเชือกนะครับเชือกป่าน เพื่อนก็บอกว่าเฮ้ยทิ้งทิ้งเปลือกปอเออเฮ้ยเออเรามาเอาเชือกป่านดีกว่าอืมกลับบ้านไปเราไม่ต้องทำอะไรแล้วมันสำเร็จรูปแล้วนะครับ เพื่อนก็บอกเฮ้ยเปลี่ยนกูไม่เปลี่ยนเออผมไม่เปลี่ยนหรอกผมแบกมาตั้งไกลแล้วอืม ก็เดินทางไปอีกก็ไปเจอนะครับเจอผ้านะครับผ้าป่านนะครับ เพื่อนคนแรกเคยคนคนนี้ก็ทิ้งนะครับทิ้งทิ้งเชือกป่านมาเอาผ้าป่านก็บอกให้เพื่อนคนนั้นอ่ะ ทิ้งเฮ้อบอกเปลือกปอนะแต่ว่าเพื่อนคนนั้นก็ไม่ทิ้งด้วยทิฏฐิที่ว่า ลงทุนแบกมาตั้งไกลแล้วเออจะมายอมทิ้งง่ายๆได้ยังไงนะครับ จนสุดท้ายก็ไม่เจอของหลายอย่างนะครับจนสุดท้ายไปเจอเหล็กนะครับ เพื่อนเขาก็ทิ้งของที่เขาแบกมาเขาก็มาเอาเหล็กนะครับเดินทางไปอีกก็ไปเจอทองคำนะครับ เขาก็ทิ้งเหล็กเอาทองคำกลับบ้านนะครับเพื่อนคนนั้นก็ยังไม่ยอมทิ้งเปลือกบอที่แบกมาแต่ที่แรกนะครับ พอไปกลับไปบ้านนะครับ เมียครอบครัวคนที่เอาทองไปก็ร่ำรวยนะครับ คนที่เอาเปลือกบอไปก็ถูกด่านะครับอืมก็เปรียบเหมือนกับถือมิจฉาทิฏฐินะครับมันไม่ได้ทำให้ใครมีความสุขนะครับ ก็ ท่านจะยอมเปลี่ยนไหมท่านท่านโยมโยมท่านจะเปลี่ยนไหมพระกุมารกัสสปะถาม สุดท้ายพระเจ้าปายาสินะครับเถียงไม่สู้นะครับพระเจ้าปายาสิก็เก่งนะครับแกยก ยกผูกเขาเรียกผูกคำถามถามว่าแกไปฆ่าคนจริงๆไหมแกก็คงไม่ได้ไปฆ่าแต่แกผูกคำถามนะครับเพื่อที่จะมาถามกันนะครับเพื่อที่จะเอามาชนะกันนะครับ สุดท้ายก็พระเจ้าปายาสิก็ยอมนะครับ แล้วก็ถวายตัวเป็นชาวพุทธนะครับถือพระพุทธเจ้าพระว่าพระธรรมพระสงฆ์นะครับเป็นสรณะนะครับก็เลย ก็เลยคิดจะทำมหายันนะครับยันก็คือการ การถวายเอาของไปถวายพระพุทธเจ้าอินเดียก็ชอบจะฆ่าแพะฆ่าแกะฆ่าไก่ฆ่าสัตว์อะไรอย่างนี้นะครับเพื่อถวายยัน แต่ว่าพระเจ้าปายาสิก็ถามพระกุมารกัสสปะว่ายัน ที่ให้ผลดีเป็นยังไง พระกุมารกัสสปะท่านก็บอกว่า ยันที่ให้ผลดีก็คือยันที่ไม่ต้องไปเบียดเบียนใครนะ อืม พระเจ้าปายาสีก็รับเอา ต่อมาพระเจ้าปายาสีก็เปลี่ยนนะครับพยายามเปลี่ยนนะครับแกก็เริ่มมาทำบุญทำทานนะครับให้กับคนที่ผ่านไปผ่านมาคนยากคนจน แต่ว่าทานที่แกให้นะจะเป็น น้ำนะครับน้ำของส้มผักนะครับเอาผักมาทำเป็น น้ำส้มผักนะครับยังไม่ใช่ไม่ใช่เนื้อผักนะครับเป็นน้ำส้มกับข้าวที่เป็นข้าวปลายข้าวข้าวเลวนะครับแล้วก็ ผ้าที่เร็วๆนะครับ แกก็ให้พ่อบ้านแกนี่แหละอุตรมานพ เป็นคนไปแจกทานนะครับ อุตรมานพไปแจกก็มันปลายข้าวนะครับตามส้มข้าวมันก็ไม่มีใครที่จะมาอยากได้นะครับ อุตรมานพก็ อธิษฐานเลย ขออยู่กับคนคนนี้คือพระเจ้าปายาสิในชาตินี้ชาติเดียวและชาติหน้าอย่าเจอกันเลย นะครับพระเจ้าปายาสิแอบได้ยินทีนี้ก็ เสียใจทำไมท่านพูดอย่างนั้น อุตรมานพก็คือพ่อบ้านก็บอกว่า ขันของพวกนี้ขนาดท่านเนี่ยเอาเท้าไปแตะท่านยังไม่อยากแตะเลยแล้วจะให้คนอื่นเขามาเอามากินมันจะมีใครมาเอา ขอให้พระเจ้าปายาสินะ บอกว่าสิ่งไหนที่ท่านใช้สิ่งไหนที่ท่านกินอยู่แล้วเนี่ย เอามาเป็นทานเถิดพระเจ้าปายาสิก็อืมอนุญาต ก็อุตตรมานพก็แจกทานนะครับ แต่ว่า พระเจ้าปายาสิเนี่ยคือแบบคล้ายๆถูกบังคับแกนๆนะครับแบบไม่อยากให้อะแต่ว่าจำเป็นต้องให้เพราะเป็นชาวพุทธไงเป็น เออ แกก็เลยแบบ อ่ะไปเอาไปเอาไปไปมึงอยากได้อะไรเอาไปแบบ แบบไม่ไม่ศรัทธานะครับแบบ อืมสุดท้ายก็ นะครับเวลาผ่านไปพระเจ้าปายาสิก็ก็ตายนะครับอุตตรมานพก็ตายไป แล้วก็ พระเจ้าปายาสิเนี่ยไปเกิดในชั้นจตุจตุมมหาราชิกานะครับก็มีวิมานวิมานนะครับวิมานเป็นวังนะครับลอยบนฟ้า แกเป็นวิมานที่ว่างเปล่านะครับ วันหนึ่ง พระพระ พระคัมปตินะครับท่าน หายหายตัวขึ้นไป ไปพักอยู่ในวิมานว่างเปล่านั้น แต่ว่าพระเจ้า พระ พระปายาสีเทวบุตรตอนนั้นแกเป็นเทวดาแล้วแกก็มาหา หาพระพระควัมปติท่านก็ ไหว้พระควัมปติก็ถามว่าท่านเป็นใครข้าคือ ปายาสีเทวบุตรนะครับแต่ก่อนเป็นพระเจ้าปายาสีอยู่เมืองมนุษย์นะครับแล้ว พระควัมปติก็ถามถึงอุตตรมานพอุตตรมานพไปเกิดที่ไหน อุตตรมานพไปเกิดที่ดาวดึงส์ เพราะอุตตรมานพนะเป็นคนที่ให้ทานด้วยมือและก็ให้ด้วยใจศรัทธานะครับ อืมก็ตรงนี้ก็จะมา มาเป็นข้อคิดว่านะครับ การให้ทานเนี้ย เราเป็นเจ้าของทรัพย์จริงนะครับเราฝากเขาไปทำบุญอย่างเงี้ย มันมันก็ได้บุญนะครับแต่ว่ามันได้ไม่เต็มที่นะครับ และคนที่เขาไม่ได้เป็นเจ้าของทานนะครับไม่ได้เป็นเจ้าของ เจ้าของทรัพย์สินพวกนั้นแต่เขาเอาของเราเราให้เขาไปทำทานแต่จิตใจเขาเลื่อมใสเขาก็ได้บุญนะครับ การทำบุญนี่คือพระพุทธเจ้าเน้นนะครับให้ด้วยมือนะครับให้มันจนมือออกเหงื่อนะครับ อืมถ้าใครให้ได้นะครับ ก็ ปายาสีเทวบุตรก็ ฝากข้อความนะครับไปให้ชาวโลกนะครับให้ทำบุญทำทานด้วยจิตใจนอบน้อมแล้วก็ ให้ด้วยความเต็มใจนะครับ เรื่องนี้ ปายาสีสูตรนี้ เป็นเรื่องราวที่พระอานนท์นะครับได้ยิน มาอีกทีหนึ่งแล้วก็มาเล่า นะครับที่สังคายนา ก็ไม่แน่ว่าอาจจะได้ยินมาจากพระควัมปตินะครับหรือว่า ได้ยินมาจาก ลูกศิษย์ลูกหาของพระกุมารกัสสปะนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับผมเรื่องราว ก็ ถ้าใครชอบก็กดติดตามนะครับเดี๋ยวจะมีพระสูตร หลายๆพระสูตรนะครับจะพยายามย่อทำให้เข้าใจง่ายและนำมาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังนะครับสำหรับ ใครที่ไม่อยากจะเข้าไปอ่านนะครับซึ่งเข้าไปอ่านก็ค่อนข้างจะเข้าใจยากอยู่นะครับ ในบางพระสูตรเพราะมันเป็นสำนวนภาษานะครับภาษาบาลี ที่มันแปลแปลมาเป็นภาษาไทยนะครับก็เหมือนกับที่ภาษาอังกฤษแปลโดย Google Translate นะครับ อืมมันจะแปลแบบอ่านงงๆหน่อยนะครับมันต้องศึกษาค้นคว้า นะครับแล้วผมจะนำมาเสนอทุกท่านนะครับวันนี้ขอบคุณครับ